งานจากทำเนียบรัฐบาลมีมาตั้งแต่ช่วงประมาณ แปดโมงเช้านะคะ บอกนายกเนี่ยไปถึงตึกไทยคู่ฟ้าเตรียมประชุมครม.แล้วแล้วตอบคำถามผู้สื่อข่าวบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบในกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเรียบร้อยแล้วและให้รอดูประกาศว่าใครจะเป็นประธานค่ะการสอบในเรื่องนี้คุณผู้ชมยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะต้องสอบในประเด็นใดบ้างเพราะทางโฆษกตรเองก็ให้ข่าวก่อนหน้านี้เพียงแค่บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคนนอกทั้งหมดเพื่อความโปร่งใสเป็นธรรมและคนที่รับผิดชอบค่ะจะเป็นคนแถลงต่อไปเองว่าจะสอบประเด็นไหนบ้างคืออาจจะคาดเดาได้เบื้องต้นนะคะว่าคงจะเป็นการสอบข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การออกหมายศาลไปขอเข้าตรวจค้นนั่นเองแต่ทีนี้ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่ามันจะรวมไปถึงข้อสังเกตของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในเรื่องกระบวนการขอหมายค้นที่บอกว่าเป็นการ หลอกศาลให้สำคัญผิดถึงบ้านที่จะเข้าไปตรวจค้น จนมีการนำคอมมานโดเข้าไปตรวจบ้านพักของนายตำรวจระดับสูง ทั้งที่เชื่อได้ว่าถ้าศาลรู้ว่าเป็นบ้านของรองผบตรเนี่ยก็คงจะไม่ออกหมายค้นและเชื่อได้ว่าการเข้าตรวจค้นมันน่าจะเกี่ยวข้องกับการเป็นการเมืองภายในตำรวจเป็นการดิสเครดิตในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเคาะเลือกผบตรหรือเปล่า น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าเมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรี คุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคุณพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกไปประชุมที่บ้านพิษณุโลกค่ะมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบตรเข้าไปร่วมประชุมด้วยคุยกันนานกว่าสองชั่วโมงนะคะก็เลยคาดการณ์กันเหมือนกันว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคาะผบตรคนใหม่ในวันประชุมที่ยี่สิบเจ็ดนี้หรือเปล่าแต่ทีนี้ตอนออกมานายกบอกแค่ว่าไม่เกี่ยวค่ะเป็นเรื่องของความมั่นคง แต่พอเจอผบตรผู้สื่อข่าวต้องถามกับเหตุการณ์ที่มันสะเทือนตำรวจกับการเข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กว่าเกี่ยวข้องกับการเพาะเคาะตัวผบตรไหมพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกไม่เกี่ยวละค่ะ
เอ่อส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผลแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะแปดคนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะ
ไม่ใช่
ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจระหว่างสองนายตำรวจใหญ่ป่ะครับ
เอ่อ คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเองมันมันมีคดีตั้งต้นอยู่นะครับแล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลไป
คุณผู้ชมผบตรบอกว่าไม่เกี่ยวนะคะแต่ที่นี่มันก็คงเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่สังคมจะเชื่อมโยงเพราะว่าพอไปประมวลกับคำสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ของบิ๊กโจ๊กที่หนักแน่นชัดเจนมากนะคะบอกว่ามันเป็นการดิสเครดิตที่เกี่ยวข้องกับการเลือกผบตรแล้วก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำ ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะย้อนกลับไปเลยคือตอนเช้าเลยนะบิ๊กโจ๊กบอกเขาไม่ได้เป็นแคนดิเดตผบตรซะด้วยซ้ำแต่พอมาถึงการแถลงช่วงเที่ยงเนี่ยบอกว่าเกี่ยวข้องทีนี้ถ้าเรามาลองพิจารณาจากพรบตำรวจฉบับล่าสุดปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่กตร.ชุดที่นายกเศรษฐาจะต้องใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกผบตร.ค่ะเขากำหนดกรอบการเลือกผบตร.อะไรเอาไว้บ้างนะคะพรบตำรวจแห่งชาติปีหกห้ามาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งตำแหน่งผบตร.จะตั้งจากข้าราชการตำรวจยศพลตำรวจเอกซึ่งจะต้องดำรงตำแหน่งจเรตำรวจแห่งชาติหรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะมาตราเจ็ดสิบแปดบอกว่าการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนั้นก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังนี้คือนายกจะต้องคัดเลือกรายชื่อพนักงานตำรวจที่มีคุณสมบัติตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งโดยคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันโดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรือคะแนนงานป้องกันปราบปรามอาวุโสเนี่ยจะได้ห้าสิบคะแนนนะคะทีนี้มาตราเจ็ดสิบแปดวงเล็บหนึ่งโดยเฉพาะประสบการณ์ในงานสืบสวนสอบสวนหรืองานป้องกันปราบปรามแต่งานสายอื่นก็ต้องมีคะแนนด้วยค่ะก็เลยกำหนดคะแนนให้เกิดความเป็นธรรมเกณฑ์มาตรฐานคะแนนในช่วงห้าสิบที่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถเนี่ยจะมีสืบสวนสิบสองคะแนนสอบสวนสิบสองคะแนนป้องกันปราบปรามสิบสองคะแนนงานที่เหลืออีกสองด้านอย่างเช่นกฎหมายหรือว่างานด้านบริหารก็จะได้ไปด้านละเจ็ดคะแนนเป็นสิบสี่คะแนนรวมกลมๆห้าสิบคะแนน พอไปบวกกับคะแนนอาวุโสและความรู้ความสามารถคะแนนเนี่ยก็จะลดหลั่นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะตอนนี้เนี่ยรองผบตรสี่นายถ้าเรียงลำดับอาวุโสจะเป็นแบบนี้นะคะคือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองลงมาจะเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ดูงานด้านสืบสวนสอบสวนด้วยอันนี้ก็เลยตีได้ว่าคะแนนความรู้ความสามารถส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างสูงด้วยทีเดียวจากนั้นก็จะเป็นพลตำรวจเอกกิติรัตน์เพชรพันเพชรค่ะแล้วก็ถึงจะมาถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลตามลำดับอาวุโสแต่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยได้รับการจับตาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่ได้รับเลือกโดยคะแนนอาวุโสอาจจะได้น้อยที่สุดนะคะแต่ทีนี้จะขยับลำดับขึ้นมาได้ในเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วถ้าไปประกอบกับที่มีการวิเคราะห์กันมาก่อนหน้านี้บอกอาจจะมีการโยกพลตำรวจเอกรอยไปนั่งที่สภาความมั่นคงแห่งชาติจริงด้วยหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาพิจารณาประกอบกับความด่างพร้อยในการรับราชการมาพิจารณามีเรื่องร้องเรียนมากน้อยแค่ไหนความรู้ความสามารถผลงานเป็นยังไงถึงจะได้ผบตรคนใหม่ที่โปร่งใสสมกับความตั้งใจของพรบตำรวจแห่งชาติปีหกห้ามาด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่วิเคราะห์มีการพูดถึงกันโดยทั่วไปค่ะทีนี้พอมาประกอบกับการตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็เลี่ยงได้ยากนะที่จะถูกจับมาเชื่อมโยงกันว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุกับช่วงของการเลือกตัวผบตรที่งวดขึ้นทุกวันเนี่ยมันมาประจวบเหมาะกันหรือเปล่าแล้วก็มีรายงานด้วยเหมือนกันบอกว่าอาจจะเริ่มมีการตั้งเรื่องเตรียมที่จะฟ้องร้องกันแล้วด้วยเหมือนกันนะคะหากว่าผลออกมาเป็นทางใดทางหนึ่งจากการเคาะของกตร.ค่ะ